สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Akai Onna ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเดินกลับบ้านในประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าว่าผมจะถึงบ้านไหม <laughs> ผมจะถึงบ้านไหม เพราะว่าอีการ้องเต็มหูผมเลย วันวันที่ยี่สิบเอ็ดเกือบอ่านวันที่สิบ ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบเออโอ้ยฉันกลับบ้านสายแล้วเนี่ย แต่ที่นี่แม่งโคตรมืด ต้องรีบกลับบ้านแล้ว อะไร ดับเบิลยู เอ ดี โอเค interact คลิกขวา shift run ย่อได้ ย่อได้ครับ นะครับ แล้วก็ย่อเดินเลย ผู้หญิง ผู้หญิงเดินมา ตอกแตก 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 อะไรครับเจ เจมองหน้าผมทำไม เจมองหน้าผมทำไม แล้วทำไมเจเหมือนมีกล้ามเลย โอ้ โอ้ ถ้าเดิน ถ้าเดินคอหัก หันมองจนคอจะหักแล้วมั้งนะ ไปดีกว่า ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปเถอะ คลิปวิ่งได้ก็วิ่งกลับบ้านกัน คนเมื่อกี้ อันตรายนะ น่ากลัว สงสัยจะต้องรีบกลับบ้านแล้ว รีบกลับบ้านพี่ก็วิ่ง ว่าแต่วิ่งเร็วได้แค่นี้เหรอ ขยะ ตุ๊กตาด้วย ตุ๊กตาผีปะ ตาผีแน่ๆ เฮ้ย ใครอะ พี่เป็นใครอะ พี่ พี่จะไปไหนพี่ พี่ ทำไมพี่วิ่งเร็ววะ พี่แม่งวิ่งเร็วกว่าเราอีก แม่ง เมื่อกี้จะวิ่ง จะวิ่งตามพี่ผู้ชายไปซะหน่อย วิ่งตามไม่ทัน เขาวิ่งเร็วค่ะ สับตีนแตกเลย ว่าแต่ญี่ปุ่นนี่มืดแล้วไม่มีใครออกจากบ้านเลยเหรอ โคตรเงียบ มีตู้น้ำอยู่ทุกที่เลย มืดจริงนะ มันแบบไม่มีใครเลย อ๋อ อยู่ๆก็ดึงหัวขึ้นไป ไฮไลท์แบบนี้ หมายความว่ามันต้องเป็นห้องเราอย่างแน่นอน เพราะมันเด่นอยู่ได้ มันเด่นอยู่ห้องเดียวเลย โอเค เปิดไปมันก็ช่วยนิดนึงอะไฟฉาย ส่องได้ใกล้ๆ อยู่ทั้งชั้นสี่ นี่ไง ดีจังเลย ชอบระบบไฮไลท์ห้อง จะได้รู้ว่าแบบห้องเราอยู่ไหน แอบ ครับ อืม ว่าแต่ สวิตช์ไฟ เสียงอะไรเอ่ย เสียงทีวีนั่นเอง ปิดก่อน โอ้ โอ้ ประหลาด สงสัยจะลืมปิดสวิตช์ อ่าฮะ นี่แหละ สวิตช์ไฟ โอ้ เสียงสวิตช์ไฟดังมาก ยอด แล้วไง เราต้องทำอะไรต่อ เข้าห้องน้ำไหม อ๋อ วิ่งห้องน้ำ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงมันมันตึงอะไรเลย เนี่ย อืม นี่เปิดได้ แต่ก็ เอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อะไรอ่ะ มาม่า โอ้โห ถ้วยมาม่า กระจิ๋วหนึ่ง อิ่มอ่ะ นี่ โดนัท โอ้โห เสียงปิดตู้เย็นแม่งแบบ ตึ้ง ตึ้ง เสียงปิดตู้เย็นนี่ปิดทีเขาไม่ได้กันเหรอ เหนื่อยมากแล้วนอนดีกว่า แต่พี่ปิดตู้เย็นดังมากเลยนะ วันที่ยี่สิบสี่ว่ะ คือพี่ปิดตู้เย็นซะแบบปึ้งปึ้ง ถ้าเป็นผม ถ้าผมเป็นข้างห้องผมลุกขึ้นมาด่าแล้วนะ ไป ไม่ หน้าเหมือนโดริโทส เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ว่าเสียงอะไร มีคนอยู่หลังพุ่มไม้ แล้วตรงนี้ก็โคตรมืด จำได้มัน ไฟมันติดไม่ใช่หรอ ไปแล้วครับ เดี๋ยวก่อน หยุดก่อน โอ้ พี่เป็นใครครับ ฉันคือตำรวจ นายมาทำอะไรที่นี่ แต่ผมอยากกลับบ้าน ในเวลาเนี้ยนะ อ้าว พี่มีเคอร์ฟิวอะครับ พี่ไม่ให้ผมกลับบ้าน น่าสงสัย แต่ว่า อะไร นายใช้ทางนี้กลับเหรอ ใช่แล้ว ยาวจังเลย เทคยาวมาก แล้วสามวันก่อนล่ะ อ่า ทำไมถามแบบนั้นล่ะ อืม ต้องอึ๊บอึ๊บด้วย มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อน โอ้ ก็ศพแรกก็ภรรยาเขาที่นอนอยู่ ภรรยาไว้ แล้วเธอก็ฆ่าสามี ตอนกลับมาโอ้เดี๋ยวปอที เห็นใครน่าสงสัยมั่งไหมในทางกลับบ้าน ก็เห็นใครไหม เห็นผู้หญิงชุดแดงอ่ะ น่าสงสัยเพราะว่ามัน เพราะว่าเจเขามองหน้าเรา ผู้หญิงในชุดแดงเหรอ ก็มีคนบอกว่าเห็นผู้หญิงชุดแดงเหมือนกันนะ เออโอเค ต้องการข้อมูลเพิ่ม นะครูเด้อ กลับบ้านได้ยังครับ โอเค คุณตำรวจกลับบ้าน แล้วเขาก็เดินไป ลาก่อน ตรงเนี้ยโคตรมืด เอ้ยมืดตึ๊บเลย แมลงวันก็หายไปแล้วพร้อมกับ ตุ๊กตาแต่มันระเบิด <laughs> What ทีวีระเบิด อะไรวะนะ <laughs> โอ้ยเออมันอีกามันบินเต็มเลย ไปแล้ว ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้ว ไปแล้วทีวีระเบิดใส่หน้า เออ แล้วอีกามันบินอะไรมาตรงตึกนี้ มีผียังไงวะ ห้องเกือบสุดท้ายห้องนี้ เออ กรอก มีการฆาตกรรมเกิดข้างๆ ข้างบ้านฉันเหรอนี่ ไม่อยากลงไปที่ถนนอีกแล้ว หิวเหลือเกิน ต้องหาอะไรสักอย่างในตู้เย็น นี่เอ้ยผิดอัน มันต้องไฟอันนี้ เออ โอ้เสียงเปิดสวิตช์ไฟนี่คือแบบเหมือนพี่แบบ ต่อยสวิตช์อะ กดโทนย่อนี่เปิด ไหน อ่า เรา ไม่ใช่หาเอนจินตู้เย็นเหรอ อู้โห เกลียดอีก เอามาม่าไหมไอ้ยมาม่าเหมือนรถนะ อืมปิดอีก <laughs> เฮ้ย ปิด นี่ อะไร ส่องตามแมวได้แปะ ไม่มีอะไร โอเคไม่มีอะไรก็ออกได้ไหมมันน่ากลัว นี่ ผมไม่พอใจนะคุณมาเคาะประตูผมเลยนี่นะ อืมเก็บ อิ่มแล้ว ถึงเวลาไปนอน ดีแล้วครับ เอ้ยปิด ไม่ปิดไมโครเวฟหรอปิดประตูได้ปะ ตึงดึง มีคนกดกิ่ง มีคนกดกิ่งบ้านเรา แต่เราจะใช้ตาแมว ไม่มีใครอีกแล้ว น่ากลัว ตาแมวนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะ ตัวไหม <laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่สน พี่ไม่ พี่จะไม่ได้อะไรจากผม นี่นี่นี่เปิด เปิด นี่ ว่าง ว่าง ผมไม่พอใจ <laughs> นี่ก็ดูสวยดี นะ <laughs> เดี๋ยว ผมไม่ได้จะเปิดประตู ผมจะส่องตามแมว แล้วพี่มายืนอยู่ข้างหน้าผมได้ยังไง วูดแมน ต้องการอะไรอ่ะ นายนายคือคนที่ รีรีเคสรีคูดอะไรอ่ะ คืออะไร ใช่ นั่นแหละ นายเป็นใคร อ๋อระวัง เดอร์ be careful ฉันเห็นผู้หญิงประหลาดนะยืนอยู่ หน้า หน้าประตู สี่นาที โคตรน่ากลัวเลย ฉันจะบอกนายแค่นั้นแหละ แล้วเจอกัน ครับพี่ ขอบคุณครับ เฮ้ย ดู อยู่ อยู่จะเดินเข้าบ้าน แล้วถ้าปรับ ปรับเป็นอันนี้ใหม่เลย เออ เราเล่นอันนี้มาตั้งนานละ โอ้โห พี่ ทำไมพี่ไม่ล็อกประตูพี่ เฮ้ย เนี่ย อะไรอ่ะ อีกา หรือนก หรือว่าจะเป็นไก่โต้ง ไก่โอ๊กอ่ะ ไม่อยู่บินมาชนหน้าต่าง ขอเป็นภาพนี้แล้วกัน นอนได้ยัง ฉันจะพร้อมไปนอนละ ดีละ อ๋อ นี่มันย้อนกลับมา ประมาณสามวันนี่นะ ระบบกล้องอะไรวะน่ะ เราน่าจะมองผ่าน แมว ไออ่ะ สวัสดี ภรรยา คุณ ทำงาน ทำ ทำโอทีเหรอ ใช่ ไอ้นี่มันพี่ฮูด โอ้ คุณ มีอะไรเหรอ มันแปลก มันหายากมากนะที่คุณจะโทรหาผมเนี่ย เกิดอะไรขึ้น ฉันมีเรื่อง ที่ต้องการจะบอกคุณ เดี๋ยวฉันต้องการจะคุยที่บ้าน กลับมาบ้านเร็วๆนะ แล้วก็ ตัดสายไป เป็นอันนี้ปะเป็น ตำรวจที่ตำรวจบอกปะว่า สามีภรรยาโอ้โหเสียงประตู โคตรดัง โอ้โหเสียงประตูพี่น่ากลัวมากรู้ตัวไหม บ้าน ภรรยาฉันน่าจะหลับอยู่ครับพี่ เอ๊ะอันนี้เสียงเท้าเราใช่ไหม เอ้ยอ๋อ <coughs> เสียงใครไม่รู้แต่เมื่อกี้ตัวอะไร มองนาฬิกาเสียงนาฬิกาเฮ้ยเมื่อกี้มัน พี่น่ากลัวมากรู้ตัวไหม <laughs> พี่น่ากลัวมากพี่รู้ตัวไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้พี่วิ่งผ่านหน้าประตูไป แล้วเราก็โฟกัสกันนาฬิกาอยู่แล้วชั้นสอง อ๋อ ปิดอัน รถ มีเลือดอ่ะ มีเลือดด้วยตรงนี้ก็น่ากลัวดีจังบรรยากาศน่ากลัวนะ เอานาฬิกามาโยนได้ไหม คือเราสู้ผีไม่ได้ เราสู้ผีไม่ได้ คือถ้าเรา เรายกหมัดขึ้นมาต่อยผีได้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ เฮ้ยเสียเอ้า ไอเพน ทำไมล็อกประตูวะ พี่พี่ล็อกประตูทำไม เปิดได้แล้ว โอ้เปิดได้แล้วไม่ว่าอะไรวะน่ะทำไมแดงจัง โอ้ดูเลือดสิ เปิดได้ปะ อันนี้เปิดได้เฮ้ยอะไรอ่ะ อยู่ในตู้ไปแล้วไม่เอาใช่ไหม โอ้ไม่นะ นี่มึงล้อมันเล่นกันเนี่ยอะไรมึงนี่มึงล้อนี่มึงล้อเล่นปะเนี่ยนี่มึงล้อกันเล่นปะเนี่ย แล้วไงเราเราออกได้ยัง ไฟฉายก็เปิดไม่ได้ โอ้โห มืดจังเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยพี่พี่ใครครับพี่ พี่ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอโหกล้ามดูกล้ามสิ เอื้อ แล้วก็โดนแทง <laughs> เสียงจะห้ามโดนแทงแน่นอน What เหมือนมีคนกดกิ่ง ใครมากดกิ่งเรียกฉันตอนนี้เนี่ย ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆแม่งฝันเห็นเหตุการณ์ใช่ เฮ้ย นั่นไง สื่อจิตไหมล่ะ สวาละ เราไม่น่าไป เราไม่น่าฝันเลย ฝันปุ๊บพี่ พี่แกมาหาเลย เจ๊มาหาแล้ว เออไม่ต้องกด กดมา กดมาผมก็ไม่เปิดให้คุณหรอก ผู้หญิงคนนี้แม่งบ้าไปแล้ว จะต้อง ฉันต้องโทรหาตำรวจ ครับ โทรเลยครับ ขอให้มาเร็วๆนะ เขาบอกว่าสองนาที โอ้โห ไม่ไม่มีตำรวจลาดตระเวนแถวนี้หรอก ฉันต้องรอด ต้องรอดอะไรอะ แล้วต้องไปไหนอะ ไหนอะ ก็เปิดไปได้ มาแล้ว ก้มหน้าเลยครับ โอ้โห อยู่ตรง ตรง ตรงนี้ หลังชิดกำแพงเข้าไว้ ผมจะอยู่ตรงนี้ ผมจะเอาหลังชิดกำแพง เพื่อที่ว่าเจจะได้ไม่เดินมาเข้าข้างหลังผม เฮ้ย โอเค เจ๊ก็มาแล้ว เจ๊ก็วิ่งมา โอ้โห เจ๊ โอ้โห โอ้โห ประเด็นคือเจ๊แกแม่ง วิ่งโคตรไว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เย้ โอ้ย เสียงหวอมา โอ้โห ไม่เอา ไม่ออก คุณตำรวจคุณมาหาผมในห้องน้ำแล้วกันนะ เย้ เรารอดแล้ว หรือเปล่า จากนั้นก็ อะไร ผู้หญิงไม่ได้โดนตำรวจจับ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงโจมตีฉัน แต่ว่าหลังจากนั้นฉันก็ได้ยิน เสียงเท้าทุกคืน โคตรน่ากลัว ฉันจะ ย้ายออกเร็วๆนี้ อ้าว ไม่น่ารอดเนาะ ไม่น่ารอด <laughs> คือทำไมตอนแรกถึง ไม่เปิดประตูมา ถ้าเปิดประตูได้ จบแย่ จบแย่เฉย ลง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  วิ่ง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 ไปทางซ้าย วิ่งไปทางซ้าย เนี่ย โอ้ทางไหนวะนะ เฮ้ย อันนี้ไปได้ เจ๊ยังไม่มาใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยนี่มัน เฮ้ยค้อนอ่าสู้สู้ผีได้แล้ว มา จะเอาไปทุบหัวมึง เจ๊อยู่ไหน แน่จริงเจ๊ก็เข้ามาสิ เจ๊ก็อยู่ไหนวะ เฮ้ยนี่ไงโอ้มาแล้วมา อือฟาดหัวแม่ง ถ้าลงเหมือนเกมนั้นเลย เหมือนเกมผีใน แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็มา ผู้หญิงคนนั้นตายแล้ว ตำรวจให้เป็นการป้องกันตัว เออเว้ยอ๋อ <laughs> ดีที่ตำรวจให้เป็นป้องกันตัวนะ ผู้หญิงคนนั้นแหละที่เป็น ฆาตกรฆ่าสามีภรรยา อ๋อ เหมือนเคยมีอันนี้สินะ อ่า <laughs> อย่างนี้นี่เอง แต่เราก็รอดแล้ว ได้ good end ด้วย นี่ไง achievement ขึ้นเลย good end จบดี เย้จบดีว่ะ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Akai Onna สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย